Missing someone, missing someone. Love with all your
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนันท์ วรรณชัย รหัส หกสองสามหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดาชนะภัย รหัส หกสองสามหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์เก้าหก ค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องสมุนไพรโอสถพระนารายณ์เรื่องใบชะพลู
ค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Piper sarmentosum Rock X Hunter ค่ะ
สรรพคุณ ตำรายาไทย รากรสร้อน บำรุงธาตุ ขับลมในลำไส้ แก้คูเสมหะ เสมหะให้ตกลงทางทวารหนัก ทำให้เสมหะแห้ง รากผลและใบ ทำให้ร่างกายอบอุ่น แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมในลำไส้ ช่วยย่อยอาหาร รักษาอาการปวดกระเพาะ เนื่องจากความเย็นพร่องในธาตุ แก้ธาตุน้ำพิการ แก้ไข้เย็น ขับเสมหะ แก้บวมน้ำ แก้ไข้จับสั่น แก้ปวดฟัน ปวดกระดูก เนื่องจากลมชิดเกาะ แก้ฟกช้ำ ใช้ภายนอกรักษาขาเน่าเปื่อย ทั้งต้นรสเผ็ด ร้อน ขับเสมหะ แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยเจริญอาหาร แก้ไอ และไข้หวัด
แหล่งที่มานะคะ ชะพลูเป็นพืชผักสมุนไพร เป็นพืชผักใบเขียวนะคะ เป็นที่รู้จักกันดี เป็นพืชมีอายุยืนยาว ใช้ประโยชน์จากใบมีกลิ่นหอม ชะพลูมีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนนะคะ ของเอเชียตอนออกเฉียงใต้ ทางตอนออกเฉียงเหนือของอินเดีย และตอนใต้ของจีน และหมู่เกาะอันดามัน เป็นที่นิยมปลูกกันทั่วๆไปในประเทศไทยค่ะ มีประโยชน์สรรพคุณทางยา ใช้นำมารักษาโรคต่างๆได้หลายอย่างสามารถนำมาประกอบอาหาร ปรุงเมนูต่างๆ ได้มากมายหลายอย่างเมนู มีรสหวานเย็น ชะพลูมีกลิ่นหอม ช่วยดับกลิ่นคาวได้เป็นอย่างดีค่ะ ชะพลูเป็นพันไม้ที่ชอบพื้นที่ลุ่ม มีความชื้น เป็นพื้นที่ชอบดินร่วนซุยค่ะ เจริญได้ในแถบทุกชนิด การปลูกจะนิยมโดยใช้วิธีการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำค่ะ โดยมีการเตรียมกิ่งที่มีใบอ่อนและใบแก่แล้วเด็ดใบแก่ออกและนำไปปักชำได้ ลงในแปลงปลูกในดินที่เตรียมพร้อมไว้ค่ะ ระยะห่างระหว่างแถวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วชะพลูจะเริ่มมีใบอ่อนออกมา แสดงว่ามีรากงอกออกมาแล้วค่ะ
ใช้ประโยชน์ในตำรับโอสถพระนารายณ์ ประเภทการใช้ประโยชน์ อาหารและสมุนไพร ใบขับลม พบสารต้านอนุมูลอิสระ ในน้ำต้มใบชะพลูช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิต และปกป้องเซลล์ตับ มีฤทธิ์แก้ปวด ทั้งต้นขับเสมหะ รักษาเบาหวาน
ส่วนผลนะคะ เป็นส่วนผสมของยารักษาโรคหืด แก้บิด ส่วนรากนะคะ แก้ธาตุพิการ บำรุงธาตุ แก้ท้องอืดเฟ้อ ขับลม แก้บิดค่ะ ค่ะ ขอจบการรายงานวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
You make me feel a little higher.
The things you do, they make me higher. You make me feel.